โอ้
สวัสดีครับ มื้อนี้
แม่สิมา
แม่ซื้อ
ปากเป็ด
ปากเป็ดมาครับ ปากล่างมันมา แม่ก็สิเลยว่าสิเฮ็ดอิหยังก็เฮ้ย
ทอดเกลือ
แม่ว่าสิทอดเกลือครับ
เดี๋ยวจะให้มันสิมาตำเครื่องก่อน
นี่ครับ ปากเป็ด ปากเป็ด ปากล่างมันบ่เฮ้ย
จ้ะ
ปากข้างล่างมันครับ อันนี้แม่ครับ เครื่องที่แม่สิหมัก
กระเทียมแล้วก็
กระเทียม
พริกไทยเม็ดแล้วก็ผักชีค่ะเดี๋ยวจะโขลกแล้วก็จะมาหมัก
พริกไทยแล้วก็เม็ดผักชี จ้ะ แม่ก็สินำไปโขลก ปิดแก๊สไว้ก่อนป่ะอ้วน อ้วนเปิดแก๊สไว้ป่ะ
จ้ะเปิดไว้ ให้น้ำมันร้อน
จ้ะ
เดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว
โอเค ตำพ่อ แหลกๆนี่เนาะ คลุก นี่ พอแล้วเฮ้ย โอ้โหหอม
สิมาหมัก
แม่ก็ เทใส่ภาชนะ นี่ เพื่อสิมัก
เอาสิขยำใส่อันนี้ซะก่อน
ขยำใส่ไปเลย
จั่งสิไปใส่เกลือ
จ้ะ
เฮ็ดคนละกระทะเอ้ยคนละอันนี้ เอานี่ สิคั่นใส่ปากเป็ด ถ้ามีเวลาก็หมักไว้อันนี้เราบ่มีเวลา
ขยำเลยครับ เอาปากเป็ดลงไป
อันนี้เวลาก็หมักไว้จัก15 นาทีก็ได้
ถ้าย่างก็สิแซ่บเนาะ แต่ว่า
ย่างแซ่บนะ
เดี๋ยวมื้อหลังแม่สิย่างให้เบิ่งว่า วิธีหมักของแม่แล้วไปย่างคือจั่งสิแซ่บครับ เดี๋ยวมื้อหลังมา เดี๋ยวมื้อหลัง สิย่างให้เบิ่งครับ นี่หอม โอ้โห กระเทียม
ดุม
ดู เอาเกลือใส่ไหนเฮ้ย เกลือโรยเลยบ่
บ่จ้ะ
แม่ก็เทน้ำลงไปครับ
เกลือไปใส่ ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
สัก2ช้อนก็ได้
สัก2ช้อน ปากเป็ดทอดเกลือสูตรแม่มะลิเด้อครับ ละลายเกลือให้มัน
แต่เราใส่เลยมันสิเค็ม
เข้าน้ำ จ้ะ
เอออันเราถึงเวลาเราก็หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้
ประมาณครึ่งชั่วโมง
จักหรือว่า20นาทีก็แล้วแต่เวลา อันนี้ไปจุ่มลง อันนี้เราอันหมักเอากลิ่นมันซื่อๆเด้อนี่มันบ่ได้อันนี้
อืม
เกลือ
โอ้โหหอม
ก็ละลายแล้วอันนี้เราหมักเอากลิ่นให้มันถูก
เดี๋ยวมื้อหลังผมสิเอาจากอันนี้มัน บ่ต้องทอดใส่เกลือนะเดี๋ยวสิย่าง
อันนี้เราเอากลิ่นมันซื่อ
กลิ่นมันซึมเข้าบ่
ๆจ้ะให้มันซึมเข้า
อืม แช่ไว้
แช่ไว้
แช่ไว้ประมาณ จักนาทีเฮ้ย
ถ้าแม่นมีเวลาก็ประมาณ20ถึง30นาทีเราก็แช่10นาทีก็พอ
แช่ไว้ประมาณ20นาทีตอนนี้นะ
อืม
เดี๋ยวแม่แช่ไว้ก่อน แม่บ่มีเวลา กาไว้ ประมาณ10-20นาทีนี่นะครับ
จ้ะ
พอให้มันเข้าเนื้อ เนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งแม่สินำไปทอด ครับ หลังจากที่แม่แช่ไว้ประมาณ10กว่านาทีเพราะว่าแม่บ่มีเวลา เท่าใด แม่ก็ เอามาให้มันสะเด็ดน้ำบ่บีบน้ำออกกันบ่เฮ้ยน้ำเกลือ
บีบน้ำออกบีบกระหอมกระเทียมหยังบีบออกเบิด
อืม อืม
อันนี้เอาแต่กลิ่นซื่อ
ดมมึงอะ เออมันก็มีกลิ่น
มันก็มีกลิ่นจ้ะ
ครับมันมีกลิ่นพวกพริกไทยที่แม่ ผสมไว้ อันนั้นก็เป็นน้ำเกลือ
อืม
เพิ่มความนัว
โอเค
โอเคนี่
แล้วก็บีบน้ำแล้วก็จะไปทอดกันเลย
ครับ เดี๋ยวแม่สินำไปทอดครับ น้ำมันแม่เดือดได้ที่แล้วเด้อครับ แม่ค้างน้ำมันไว้ น้ำมันพืชก็ได้นะครับแต่ว่าแม่ใช้น้ำมันหมูเพราะว่าแม่เจียวนั่นสำหรับ นะแม่โอ้เดือดสุดๆเลย
แล้วก็อยู่เลย
ไม่ใส่น้ำส้มเหรอ
ใส่ มันก็หอม
เออใส่จริงไง ให้มันแตกไง ก่อนเอื้อนบอก
ก็เนี่ยมันหมู
เหรอ
เนี่ยมันก็แต่แค่มันโดนน้ำแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็นี่ละ
จ้ะ
อืมโอเคเลย
ทอดปากเป็ดนี่ในร้านอาหารนี่ครับ สามหรือสี่ปากอุ้ย100 กว่าบาทเลยครับ ปากเป็ดนี่แพงเลยครับ เนาะ
อืม
เป็นอาหารที่แพงมากเลย เป็นอาหารที่แพงมาก ห้องไม่กล้ากันกินเลยปากเป็ด
นะ
สามปาก แม่ซื้อมาเกือบ200 บาทเลยครับ
เออแม่น
ที่แรกผมนึกว่าโอ้แพงเหรอ
ลดราคาแล้วได้นี่
ฮะ
อันนี้มันลดราคาแล้วปกติมัน260
เนี่ย
เออป้าที่มัน198คือมันลดราคาแล้ว เราก็สิทอดไปเรื่อยๆก่อน ขนาดทอดอันนี้แล้วยังหอมมันอันนี้เลย
หอมอ่ะเฮ้ย
นะ ให้ทอดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ทอดไปเรื่อยๆก่อนครับ
ต้องใช้เวลาจักหน่อย
ต้องใช้เวลาจักหน่อยเพื่อให้มันกรอบกินได้ทั้งปากมันน่ะเนาะ
เออกินได้ทั้งหมด
จ้ะ
ยังไม่กรอบนะ ทอดไปอีกก่อนนะ
ทอดไปเรื่อยๆครับมันก็นะ
อืม
ต้องทอดให้มันกรอบเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ชุบแป้งทอดคือจังร้านเขาชุบแบบ เขาแบบสดๆแบบธรรมดาแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าเฮาต้องการให้มันกรอบกินได้ทั้งปากนะครับ
แบบธรรมดาบ้านๆ อืมนี่ก็ใกล้สิกรอบแล้วเพราะว่าน้ำมันมันยกอีกแล้ว
จ้ะ เนี่ยลองตักขึ้นมาเบิ่งกันนะเฮ้ย ตักขึ้นมาเบิ่งชิ้นนึงเบิ่งดิครับ
เออ
โอ
สีสันน่ากินมาก้
สุดยอดครับ
เป็นแต่กินเนาะเป็นแต่เนื้อหลาย
บ่ต้องห่วงครับ ก็เคี่ยวไปก่อนก็ ทอดไปก่อนนะครับ
อืม
ค่อยกลับดูๆเนี่ยจังหน่อยเนาะ
อืมเดี๋ยวจะมาเบิ่งตาสุดท้าย
จ้ะ
โอ้เหลืองแล้ว
โอ้โห
สีสันน่ากิน
สีสวยมาก
พอแล้วนะ
ฮะ
พอยังพอแล้ว
ประมาณนี้แหละ
นะ
นะ
เออ
ถ้าผู้ใดอยากให้มันกรอบก็ทอดไปอีกก็ได้ครับแต่ว่า
ทอดก็ไปอีก
แม่จะเอาซ้ำนี่ละนะปิดไฟเลยเฮ้ย ปิดไฟพักให้มันเสด็จครับ แรง พักเสด็จ
อืม แล้วก็ไปจัดที่นั่นอีกทีนึง
โอ้โหสวยงามมาก คุ้มค่ากับการรอคอย
แต่ว่าได้นิดเดียวเองนะ
แต่มันได้นิดเดียว
ทำขายแบบเจ๊ง
มันแพง มันแพงครับ
นะ
มันแพงพี่น้อง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันจะแต่ว่าจะเป็นยังไง
แม่ก็จะมาจัดจานของแม่ จัดจานขายครับ
ตัวอย่าง
ว่าจานละจักบาทก็ว่ากันไป นี่
แต่ เขาก็สิได้ว่าคือเรากินอยู่ร้านอาหารเลย
โอ้โหแม่ทอดมากเลยงามมาก ถ้าไปร้านอาหารประมาณ3 ปาก
หลายบาท
3 ปากกับ80 90แล้วครับนี่ อันนี้แม่ซื้อมา600 กรัมบ่เฮ้ย
จ้ะ
กะราคาประมาณ190 กว่าบาทครับ ที่บิ๊กซี เขาเจ้าฟิตไว้เนาะฟิตแข็งเป๊กเลย
โอเค
แต่งหน้าแต่งจานอาจสิบ่สวยบ่แม่นมืออาชีพ
อืมไม่ที่สุด
กินกับนี่ครับ กับซอส หรือจะมีจิ้มแจ่วก็ได้แล้วแต่คนมักแม่ กินกับซอส มะเขือ
เย้เท่ละ
เนี่ยเท่กะ ตามสไตล์ครับสไตล์ไผสไตล์มัน
ชิมให้เบิ่งเลย
แม่ก็จะมาชิมให้เบิ่ง
อืม กรอบอยู่เด้
กรอบอยู่บ่
กินกับซอสมะเขือเทศ
จ้ะ
อร่อยมาก
เป็นกับแกล้มกับสุดยอดครับ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้มันนัวพอดีแล้ว
มันนัวพอดีเหรอไหนชิมดูดิ
อืม นัวพอดี
สุดยอด
ไปเฮ็ดลองกินเบิ่งเสียมันนัวพอดี ไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่นะหอมเกลือ นะ
สุดยอด พอดี หอมหอม หอมพวกเครื่องที่เราตำนิดๆถ้ามักโดนเนี่ยแห้งสีหอมกว่านี้
เครื่องเทศตำ แต่มักไว้โดน จ้ะ
มันเข่าเนื้อเนาะ เขามักแค่10 กว่านาทีเอง อือหือ
อร่อย
สุดยอด
บอกปะล่ะ
ถ้าพี่น้องเอาไปทอดเนี่ยมันกรอบอีก มันกินได้ฮอนนั่นนะ
อืม มา
ตอนนี้ซื้อมาประกอบเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมว่า
อืม อันนั้น แต่ว่าก็แซ่บ
โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง
อืม
กินแก้มเราเนี่ย กินก็ เอาดึงหูออก
อืมแซ่บเนาะนัว ลองไปทอดบ้าง
เดี๋ยว มื้อหลังเดี๋ยวผมสิย่างให้มึงครับ สิย่างใส่เครื่องที่แม่ตำ แต่ว่าบ่แช่น้ำเกลือหรอก ให้สิย่างแบบไปบ้านเฮาเหรอ ฮะ
อืม
โอเคครับ แม่ก็มาทอดปากเป็ดให้เมืองซ้ำนี่ล่ะ
เบิ่ง แซ่บ
ทอดเกลือนะครับเด้อทอดน้ำเกลือ พี่น้อง ก็ลองไปเฮ็ดตามแม่มึงก็ได้ใส่พริกไทยน้ำก็ได้มันก็
ถ้าบ่คนมักก็ใส่พริกไทยนำก็ได้
ออกรสนัวอยู่ แซ่บ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้านอันใดบ่ถูกใจ ขออภัยไว้นำอันใดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่นำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
บ๊ายบาย